สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับ มาร์ทน้อยของเรานะฮะคันนี้มาเซ็ตท่อนะเป็นเกียร์ธรรมดา ก็เริ่มจากปลายท่อเป็น R1 Magic นะครับไส้สูตรสำหรับ NISSAN MACH เครื่อง1,200 ซีซีน้อย แต่ท้ายลึกๆนะฮะเดินสแตนเลสใหม่ขยายให้เลสมันโฟหน่อยของเดิมท่อมันผุไปแล้วนะครับ เปลี่ยนพักกลางสูตรนะฮะสำหรับมาร์ท1,200ได้มี torque ที่ดีนะฮะอัตราเร่งจะได้ลื่นๆนะฮะก็จัดไปแล้วเสียงก็เรียกว่านุ่มๆนะครับกำลังดีแล้วเพราะว่าเจ้าของโจทย์บอกว่าไม่อยากได้แว้นนะฮะก็จัดให้ครับนุ่มๆอัตราเร่งดีครับสนุกนะลองขับแล้วลื่นๆทุกเกียร์นะครับใครสนใจอยากได้แบบนี้มาท่อซิ่งนะครับใน NISSAN MACH ขอบคุณครับ